เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ผม KOS BUSTER และเกม Final Fantasy VII Ever Crisis นะคุณผู้ชมครับ นี่ โอ้โห รอมานานนะครับ คือเกมเนี่ยมันไม่ได้เปิดให้โซนไทยเล่น จนกระทั่งเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี้แหละนะครับ มันเข้า store ไทยแล้ว อ่ะ เราจะมาประเดิม อี พี หนึ่ง ด้วยเนื้อเรื่องของ Final เจ็ด Original ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ อี พี หนึ่ง ตรงนี้นะครับ นี่ กดไปตรงนี้เลย แล้วก็ลุยกันเลยนะฮะ เกมก็จะเป็นประมาณเกม Turn Based Strategy นะครับ แบบ อาร์ พี จี นะ ก็สวมบทบาท เป็นเล่นแบบว่าเป็นคล้ายๆ Turn Based แต่ว่ามันเป็นแถบเวลาเนาะ เขาเรียกว่า เอ ที บี นะฮะ แล้วก็ เอ่อ มีระบบกาชาด้วยนะครับ อืม สุ่มหาอาวุธหาชุดต่างๆนะครับ อืม อ่ะ ตัดมาที่เนื้อเรื่องนะครับ ตัดมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เดินออกมาจากซอย โดนชนนะครับ แล้วก็ดอกไม้หล่น และมันมาเหยียบดอกไม้อีกนะครับ อื้อหือ รันทดจัดนะครับ จุดนี้ Final เจ็ด นี่ก็เป็นเกมในใจหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ ว่าในเวอร์ชันที่เขาทำเป็นเกมมือถือเนี่ยนะครับ มันจะพาเราไปได้ถึงจุดไหนนะฉากก็ซูมออกมานะฮะ เป็นเมืองขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมครับ นี่ อื้อหือ ยิ่งใหญ่ตระการตา ผมนี่ขนลุกเลย และภาพก็ตัดมาที่รถไฟนะคุณผู้ชมครับ อื้อหือ เมืองนี้มันสวยจริงๆ พูดถึง เหมือนภาพจะเอามาจากภาครีเมคที่ลงใน พี สี่ พี ห้า นะฮะ โอเค แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นวิดีโอหรือว่ามันเป็น render ใหม่ ผมคิดว่าน่าจะเอามาจากในเวอร์ชัน PlayStation เป๊ะๆเลยนะฮะ อาจจะเป็นวิดีโออย่างเดียวนะ ไม่ได้ render ตรงนี้ อ่ะทหารก็ตรวจตรานะคุณผู้ชมครับ แล้วก็หันไป อ้าว เพื่อนกูหาย ขึ้นลงซ้ายขวาไม่เจอ อยู่ข้างหลังนี่ไง งับเขาให้ป้าบเรียบร้อย ไปเกิดนะครับ อืม สลบไปเลย อ่ะ อือหือ ใส่แว่นเข้มมาเลย ลงมาได้แล้วเจ้าทหารรับจ้างนะครับ อืม นี่ พระเอกของเรา ดาบใหญ่หล่อเท่ เท่หล่อแน่นอน ตัดเข้าสู่บริเวณสถานีของ sector หนึ่งนะครับ ทางนี้เจ้าทหารรับจ้างนะครับ บาเรตก็พูดกับเรานะ อ่ะ เราจะได้รับบทเป็นทหารรับจ้างนะครับ เดินมาตรงนี้ ฉันจะเปิดอันนี้ให้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เจสซี่นะพูดกับเรา ยังไงก็ไปดูต้นทางไว้ล่ะ เวสนะครับ บิ๊กพูดกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ได้เลยนะครับ โอเค ไปดูต้นทางเนาะ นี่สอดส่อง เตาปฏิกรณ์เนี่ยมันอยู่ข้างหน้านี้ ได้เวลาทำเงินแล้วนะครับ อืม ไม่เคยคิดเลยว่าจะมี เอ่อ โซเจอร์มาอยู่ฝั่งเรานะ ใช่ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันจ้างพวกทหารรับจ้าง แล้วชินระเนี่ยก็เป็น เอ่อ ศัตรูของเราด้วยนะครับ อืม แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยออกจากชินระมาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นทหารรับจ้างเฉยๆนะครับ อืม พูดถึงเรานะ ชื่อคราวใช่ไหม ฉันบิ๊กนะ นะครับ อืม ส่วนนี่ก็คือ คลาวก็บอกว่า ฉันไม่สนใจในชื่อทั้งนั้นน่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็แยกย้ายนะครับ อืม คือไม่ได้อยากรู้จักนะ บิ๊กก็บอกว่าได้ได้ โอเค งั้นก็ไปทำงานกัน อ่า ประตูเปิดแล้วนะฮะ โอมเพียงประตูเปิด นี่ เป้าหมายของเราก็คือจุดศูนย์กลางของเตาปฏิกรณ์ พวกนายรู้แผนใช่ไหม ใช่รู้นะครับ อืม อ่า อย่าคิดว่าฉันเนี่ยไว้ใจนายแล้วนะ เจ้าทหารรับจ้างนะครับ พูดกับเรา คราวถึงกับส่ายหัว และเดินเข้าสู่เตาปฏิกรณ์ อ่ะเราจะได้บังคับแล้วนะคุณผู้ชมครับ นี่ สมกับเป็นเกม อาร์ พี จี จริงๆนะครับ เดินสำรวจ map แบบนี้ได้ คล้ายๆตะลุย dungeon มันมีหน่วยลาดตระเวนข้างหน้า ยังไงก็คงไม่ง่ายสินะที่จะสำรวจเข้าไปนะครับ อ่ะ ตรงนั้นไง นี่เลยนะครับ มีทหารมาลาดตระเวนนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้โอกาสของนาย โชว์ให้ฉันดูหน่อยว่านายทำอะไรได้บ้างนะครับ อืม มันจะทดสอบ skill เรานั่นเอง มาสู้เลยศัตรูตัวแรกนะฮะ โอเค เข้าสู่การต่อสู้นะครับ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยน เอ่อ ตัวละครเล่นได้ด้วยนะครับ โดยการกดตรงรูปของแต่ละตัวละครนะ โอเค ที่จริงอันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ อืม เพราะว่ามันเป็นช่วง tutorial ตอนแรกนะ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้อัด เพราะว่ามันเป็น tutorial นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะยังไงเกมนี้
当然の結果だ。
ก็เลยได้เลยว่ามาอัดตอนที่มันปล่อยให้ผมเล่นอย่างอิสระแล้วนะ โอเค ตอนนี้เรากับบาเลตนะครับ เลเวลสามทั้งคู่เลยแหละ มาเพื่อน นายนะเคยอยู่ใน เอ่อ เตาปฏิกรณ์มาก่อนใช่ไหม เคยสิ ตอนที่ฉันทำงานให้พวกชินรานะ ใช่ นายต้องเคยอยู่แล้วอะนะ อืม ผู้คนในเมืองนี้นะต่างพึ่งพา Mako ที่มันไหลอยู่ในดาวแห่งนี้ ใช้มันมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน แต่ว่าไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ข่าวก็เงียบนะฮะ พวกมันทำให้โลกนี้ต้องหลั่งเลือดยังไงล่ะ พวกมันเอาสูบพลังงาน Mako มาจากดาวดวงนี้ เรียกได้เลยว่าเป็นหยดสุดท้ายเลยนะ และนี่ก็คือสิ่งที่เตาปฏิกรณ์มันทำยังไงล่ะ นะครับ ในการดูดพลังงาน Mako เข้ามา ข่าวก็บอกว่าไม่ได้อยากจะอยากรู้เลยนะครับ อืม ก็คืออย่าบ่นว่างั้น บาเลตก็ได้แต่โมโหนะครับ ข่าวไม่สนใจอะไรเลย โอเค เดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมครับ อ่า ตรงนี้มีหีบซึ่งผมเก็บไปแล้วนะครับ ตอนเล่น tutorial นะ เจอศัตรูนะฮะ
遠慮はしない。
เป็นหน่วยทหาร sentry โอเค เราจะตีมันนะครับ แล้วก็ใช้ skill หน่อย Blazing Strike เนี่ย ฟาดเข้าให้ พวกทหารมันแพ้ไฟด้วยนะฮะ โอเค
どうってことない。
ชนะมาอย่างง่ายนะครับ เลเวลไม่ขึ้นเลย มันไม่ให้ อี เอ็กซ์ พี เหรอ เดินทางกันต่อนะครับ อ่า เข้ามาตรงนี้ อ่า เหมือนว่าเราจะเข้าใกล้เตาปฏิกรณ์ Mako หมายเลขหนึ่งแล้วนะฮะ บิ๊กก็เรียกเรามา ฉันจะไปดูทางหลบหนีนะนะครับ อืม โอเค เราก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหม เราต้องเป็นทีมบู๊ ตอนนี้กำลังจะเข้ารหัส ซึ่งมันไม่ง่าย แล้วบิ๊กก็บอกว่ามันเนี่ยทำให้เราสูญเสียเพื่อนไปหลายคนเลย บาเลตก็บอกว่ามันจะสูญเสียมากกว่านี้อีกถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรน่ะนะครับ อืม เพราะว่านี่มันทำให้ดวงดาวตายประมาณนี้นะ เฮ้ นายนี่พูดน้อยไปไหม ไม่มีความเห็นหน่อยอะ ไม่มีอะ ทำไมฉันต้องแคร์ด้วยนะครับ อืม เขาก็บอกแบบนั้น อะไร นายไม่แคร์เลยหรือไง ดาวดวงนี้กำลังจะตายนะเนี่ย นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ อืม เขาก็บอกว่าฉันก็แค่มาทำงาน ไม่ได้จะไปสนใจกับเรื่องมากกว่านี้หรอกนะ โอเค เปิดประตูได้แล้วนะครับ เข้าสู่เตาละ ทำได้ดีมากเจสซี่ เราเกือบถึงแล้วนะครับ แล้วก็ลุยกันต่อเลย อ่ะ ตัดเข้ามาบริเวณภายในของเตานะฮะ นี่ ลงมาตรงนี้มีบันไดลงด้วย โอเค เดินทางกันต่อครับ อ่ะ เจอศัตรู บอกเลยว่าไม่คลนามือ เฮ้ย คราวนี้มันมีหมามาด้วยเหรอ หมา อือ ยิงไปก่อนหนึ่งตัวสายฟ้า ฟันตรงนี้ไปหนึ่งที รอเกตขึ้น อ้าว ตายก่อน ยังไม่ทันตีหมา โอเค
当然のこと。
บาเลตยิงหมาตายเลยล่ะเพื่อน อ่ะ โอเค เดินทางกันต่อครับ ตรงนี้ลงมาเดี๋ยวนะ ไปทางไหนก่อนดี ตรงนี้เหรอ อ่า ตรงนี้ อ้าว มีศัตรูเฉย หีบสมบัตินั้นเก็บไปแล้วนะครับ ตอน tutorial เหมือนกัน เซนทีเลเวลหนึ่งมาแค่ตัวเดียว ทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย อื้อหือ โดนสายฟ้าไปล่วงเลย
どうってことない。
One hit kill โดยแท้จริง ยังกับ One Punch Man อ่ะ ต้องกลับไปทางเมื่อกี้ครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะ ตรงนี้มีของเก็บไปแล้วเหมือนกันนะครับ อ่าเจอศัตรูคราวนี้เป็นน้องหมาสองตัวเหรอน้องหมาสองตัว หมามันตีเราก่อนเอ้ายิงว่าวโอ้โหบาเลตตีหมาตาย ตีเร็วกว่าเราอีกนะครับ สุดจริง เออ อี เอ็กซ์ พี ไม่ได้เช่นเคยนะครับน่าจะเพราะว่าเล่นไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามันเป็นเนื้อเรื่องไม่รู้เหมือนกัน จริงๆในเกมนี้เนี่ยรอมานานมากเลยนะครับคือมันเปิดให้โซนอเมริกาเล่นก่อนนะครับ เพิ่งเข้าโซนไทยน่าจะเมื่อวานนี้เองนะ ตอนนี้คนก็น่าจะเริ่มเล่นกันเยอะแล้วนะครับเกมมันสุดยอด สุดดังสุดฮิตสุดดี ตัดเข้ามาที่บริเวณศูนย์กลางนะครับที่คอของเตา ในตอนที่เราระเบิดสิ่งนี้ทิ้งเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่ขยะเท่านั้น คลาวนายไปจุดเอ่อนายจะไปติดตั้งระเบิดนะฮะ ทำไมฉันต้องทำด้วย ก็เพราะว่าฉันเนี่ยจะได้สอดส่องดูนายให้เหมาะกับค่าจ้างที่นายต้องการยังไงล่ะ อีกอย่างฉันก็อยากจะแน่ใจว่านายเนี่ยไม่ใช่ spy ของพวกชินระ เขาก็บอกก็ได้ นะครับเราก็ ไปติดตั้งระเบิดนะครับแล้วก็จุดใช่ไหม ลืมตาขึ้นนะครับเสียงจากใครไม่รู้นะ นี่มันไม่ใช่เตาปฏิกรณ์ปกตินะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรไปนะครับ ฮะข่าวงงนะครับ อย่าแค่ยืนตรงนั้นสิรีบหน่อยนะครับ ได้ได้โทษที อืม ติดตั้งระเบิดแต่เหมือนจะมี เสียงแจ้งเตือนบ้าจริงเราถูกตรวจพบเหรอเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนกันมันมาจากที่ไหนนะครับ ข้างบนนะครับ บอสมาใช่ไหม ไอ้บอสไอ้แมงป่องหุ่นยนต์แมงป่องนะครับนี่
遠慮はしない。
อื้อหือมันชาร์จยิงรัวไม่พักเลย ได้อยู่ได้อยู่ เปลี่ยนเป็นโจมตีครับ สายฟ้าไป อ้าว มันเกิดการสร้างเกาะขึ้นนะคุณผู้ชมครับ เราจะต้องตีตามสัญลักษณ์ ซึ่งจะเป็นท่าซ้ายสุดนะฮะ นี่ Fast Blade นะครับ อืม อีกหนึ่งที รอเกตขึ้นนะครับ รอเกตขึ้น นี่ interrupt ไปเรียบร้อย ระหว่างนี้เราสามารถยิงได้รัวขึ้นนะครับ อืม ฟาด ไป Thunder ปลิวไปเลย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ชนะมาได้อย่างสวยงาม อ่ะ ก็ยังคงไม่ได้เลเวลเว้ย สงสัยอันที่เคลียร์ไปแล้วมันจะไม่ให้ อี เอ็กซ์ พี นะ ผมเดานะ อ่ะ ติดตั้งระเบิดเรียบร้อย เอาละ ตั้งเวลาแล้วนะครับ งั้นก็ได้เวลาไปจากที่นี่กัน มา สิบนาทีครับ เวลาในการหลบหนี เดินมาตรงนี้ เดี๋ยวขยับไม่ได้นะครับ ใครวะเจสซี่แหละ เจสซี่โอเคไหมเธอเนี่ย คลาว ขาฉันติดแน่นะครับ คลาวก็มาช่วยใช่ไหม ฮีโร่ของฉัน เราต้องรีบไปก่อนที่นี่จะระเบิด โอเค มาสิทุกคนอยู่ที่ไหนกันนะนะครับ อีกหนึ่งนาที พวกเขาโอเคไหมเนี่ย หวังว่าจะโอเคนะ มาแล้วมาแล้วนะครับ รีบไปเร็ว เราเหลือหนึ่งนาที ออกมาจากเตานะฮะ วิ่งทุกคนเร็วกว่านี้ รีบไปเลยทางนี้ทางนี้ เหลือสิบวิเพื่อน โอ้โห ยังไม่พ้นสะพานเลยกู รีบไป เอาเจสซี่ล้มอีก รีบไปเร็วหกวิเนี่ย เพื่อน โอ้โห ยังไง เรียบร้อยครับ ระเบิดเรียบร้อย เราหนีได้ใช่ไหม อ่ะ จบเนื้อเรื่องพอดีตรงนี้นะฮะ โอเค ในส่วนต่อไปผมจะพาไปกดกาชากันคุณผู้ชมครับ นี่ ตอนนี้นะครับมันมีอาวุธใหม่สำหรับคลาวแล้วก็เกลนนะครับ อืม เป็นอะไรนะ Steam Saber กับ Stream Slasher นะฮะ นี่ โอ้โห อย่างเท่ อืม เป็นกาชาปัจจุบันที่มีในตอนนี้นะครับ ซึ่งเพชรผมก็มีประมาณ หกพัน มันจั่วทีละสิบครั้งนะครับ สามพัน เพชรนะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันไหนๆก็อัดคลิปแล้วนะครับ กดสักหน่อย แปดสิบครั้งจัดไป ก็จะมีการเก็บสแตมป์ด้วยนะครับ เอาไว้เหมือน เอ่อ แปะสแตมป์เพื่อถึงจุดหนึ่งเราจะกดเลือกรับของได้นะฮะ หกครั้งเนี่ยจะเป็นดาบของคลาวนะครับ แล้วก็ สิบสอง ครั้งจะเป็นชุดใหม่ของคลาวนะฮะ อืม ประมาณนี้ ซึ่งผมคิดว่าเพชรที่ผมมีเนี่ยไม่น่าถึงตรงชุดนะ กดได้ ยี่สิบ ครั้งเองเนี่ย ตัดเข้าสู่การกดกาชานะคุณผู้ชมครับ ใช่ไหม หรือมันเดินมาสู้บอสวะเนี่ย เอ้า มี monster โผล่ออกมานะฮะ อือหือ อ่า เราต้องกดนะครับ อันนี้มึงเปิดกาชาจริงเหรอ ยังไงเพื่อน มับเข้าให้ ต้องเท่ขนาดนี้เลยเหรอ กดกาชาเนี่ย คือมันเท่เกิน อื้อหือ มาดูกันว่าได้อะไร เอ้ย เหมือนมีเงาคราวด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไร มาดูกัน อันแรกครับ อ่า Stream Slasher นี่ อันนี้อะไร Enhanced Sword ของแซกล่ะ แล้วก็มีของ เอ่อ Red เทอร์ทีน ด้วยนะฮะ อ่ะ อันนี้ของยูฟี่ อันนี้อะไรเนี่ย อยากรู้อันนี้แหละ เอ้า ได้เลยเหรอ กดครั้งแรกก็ได้เลย อะไรครับเนี่ย Stream Saber นะครับ ได้เฉยเลย กดทีเดียวได้เลยนะเนี่ย ยังกับ มันให้ปะเนี่ย หรือว่ามัน มันดวงดีวะ มันจะดวงดี Iron Blade ครับ ได้เฉย อ่า อันนี้เหมือนจะซ้ำ อ่า อันนี้ซ้ำอีกแล้ว เหมือนมีความแรด้วยนะครับ อันที่ซ้ำมันก็จะมีความแรไม่เท่ากันนะ อ่า นี่เป็นปืนของตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันครับ มันจะเป็นตัวละครใหม่ โอเค กดไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหมือนจะได้เหรียญมา สองหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะฮะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนนะตอนนี้ อ่ะ ขึ้นมาให้รีวิว ผมบอกเลยนะว่าเกมนี้แม่งโคตรดีนะฮะ ผมให้ไปเลย ห้า ดาวครับ นี่ โอ้โห แต่ยังไม่เขียนรีวิวนะ ค่อยเขียนทีหลัง โอเค ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อโปรเจกต์นี้กันยาวๆ ยังไงผมก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะ ก็เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์บ้างบางครั้งบางคราวนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะพาเราไปถึงจุดไหนนะครับ ก็ฝากติดตามโปรเจกต์นี้กันด้วย สำหรับ อี พี แรกก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันมาถึง อี พี หน้านะครับ เจอกัน